สวัสดีครับ พบกับผมยุทธบางขวาง ในเรื่องเล่าเกี่ยวกับอาชญากรรม การแหกคุก การประหารชีวิตกันอีกแล้ว สำหรับวันนี้ผมจะขอพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับภายในเรือนจำให้ท่านฟังกันบ้าง ซึ่งสิ่งที่ผมจะพูดให้ฟังนี้ เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ซึ่งแต่ละเรือนจำได้พยายามป้องกันไม่ให้เกิดขึ้น แต่ก็ยังมีญาติของนักโทษเองเป็นสื่อทำให้เกิดเรื่องขึ้น โดยที่ญาติทำไปด้วยความหวังดี แต่กลับกลายเป็นผลร้ายทั้งที่ไม่ได้ตั้งใจ ผมจึงขอนำเหตุการณ์เหล่านี้มาเตือนญาติของนักโทษ ให้ระมัดระวังในการพูดคุย หรือส่งจดหมายถึงนักโทษที่อยู่ภายในเรือนจำด้วยครับ ชีวิตคนเรานั้นเกิดมาแล้วสุดท้ายก็ต้องตายเหมือนกันทุกคน เพียงแต่ว่าจะตายลักษณะไหนเท่านั้น หากตายตามอายุไขคือแก่ตาย หรือตายเพราะความเจ็บป่วยอย่างสงบ ก็ถือว่าดีไป แต่ถ้าต้องตายเพราะสาเหตุอื่น ไม่ว่าจะเป็นเพราะอุบัติเหตุ ภัยธรรมชาติ ถูกฆาตกรรม หรือฆ่าตัวตายเองก็แล้วแต่ คนทั่วไปจะถือว่าเป็นการตายอย่างไม่สงบ หรือที่เรียกกันว่าตายโหง ภายในเรือนจำก็เป็นสังคมหนึ่งของมนุษย์ด้วยเช่นกัน มีทั้งการเกิด แก่ เจ็บ และตาย เช่นเดียวกับสังคมภายนอก การเกิดนั้นเกิดจากนักโทษหญิง ซึ่งตั้งครรภ์มาตั้งแต่อยู่นอกคุก เมื่อกระทำความผิดต้องเข้ามาอยู่ในเรือนจำ พอถึงกำหนดคลอด ทางเรือนจำก็จะส่งนักโทษหญิง ไปคลอดลูกที่โรงพยาบาลข้างนอก แต่บางครั้งนักโทษหญิงก็คลอดลูกก่อนกำหนดภายในเรือนจำนั่นเอง การแก่นั้นมีทั้งที่แก่มาจากภายนอกเรือนจำ และพวกที่เข้ามาแก่ข้างในเรือนจำ เนื่องจากติดคุกมานาน โดยเฉพาะพวกคดีค้ายาเสพติดให้โทษ การเจ็บนั้นถือเป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์ทุกคนที่จะต้องเจ็บป่วย ซึ่งนักโทษในเรือนจำก็หนีการเจ็บป่วยไม่พ้น มีทั้งป่วยด้วยโรคชรา เบาหวาน มะเร็ง รวมทั้งโรคร้ายแรงเช่น โรคเอดส์ วัณโรค เป็นต้น ส่วนการตายนั้นเป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคนไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ร่ำรวยเท่าใด และยิ่งใหญ่แค่ไหน ก็ล้วนแต่ต้องตายด้วยกันทั้งสิ้น ซึ่งความตายในเรือนจำนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เกิดขึ้นได้ มีทั้งที่ป่วยตาย ตรอมใจตาย ฆ่ากันตาย และอีกหลายๆสาเหตุ ความตายที่เกิดขึ้นในเรือนจำบ่อยมากอย่างหนึ่ง และพบเห็นอยู่เป็นประจำแทบทุกเรือนจำคือ การจบชีวิตด้วยตนเอง ซึ่งผมต้องขอใช้คำหลีกเลี่ยงสักหน่อย เพื่อไม่ให้ผิดกฎชุมชนของทางสื่อผู้ให้บริการครับ นักโทษมีวิธีการทำร้ายตนเอง จนถึงตายอยู่หลายวิธี ทั้งที่เป็นวิธีง่ายๆ และวิธีตายที่โลดโผนโจรทะยาน วิธีอัตวินิบาตกรรมที่ฮิตที่สุดของนักโทษในเรือนจำก็คือการผูกคอ วิธีรองลงมาในอดีตคือการกินยา แต่ในช่วง ยี่สิบ กว่าปีที่ผ่านมา ได้มีการควบคุมการจ่ายยาให้นักโทษกินตามมื้อที่แพทย์สั่ง ไม่ให้เก็บไว้เองทั้งหมด การกินยาเพื่อจบชีวิตตนเองจึงทำได้ยากแล้ว ส่วนวิธีการอื่นๆในการจบชีวิตตนเองของนักโทษนั้น อาจมีบ้างเหมือนกันแต่น้อยมาก เช่นกระโดดต้นไม้ฆ่าตัวตาย ใช้ของมีคมแทงตามร่างกาย หรือใช้มีดเชือดคอตนเอง สำหรับการจบชีวิตโดยการผูกคอนั้น มีทั้งแบบผูกคอให้ต่องแต่ง บางรายก็ขาถึงพื้น แต่ใช้วิธีทิ้งตัวลง เพื่อให้เชือกรัดคอตนเองจนหายใจไม่ออก บางรายผูกคอในสภาพนั่งคุกเข่า แล้วทิ้งตัวไปข้างหน้าเพื่อให้เชือกรัดคอ หรือแม้กระทั่งนอนผูกคออยู่กับพื้นที่นอน จนขาดอากาศหายใจ ทำให้สิ้นใจได้สำเร็จตามที่หวัง การผูกคอเท่าที่ผมเคยพบเห็นมา นักโทษที่ทำต้องมีเจตนาอย่างมุ่งมั่นที่จะต้องตายให้ได้ เพราะจากลักษณะการผูกคอในบางครั้งนั้น หากนักโทษเกิดเปลี่ยนใจในภายหลัง ยังสามารถแก้ไขและช่วยเหลือตัวเองได้อย่างง่ายๆ ก่อนที่จะหมดสติ เพียงแค่ยืนขึ้นมาเท่านั้น แล้วเอาเชือกที่รัดอยู่ออกจากคอ ก็สามารถหายใจได้ตามปกติแล้ว แต่ส่วนใหญ่นักโทษที่ตั้งใจจะจบชีวิตด้วยวิธีการผูกคอ มักจะประสบผลสำเร็จได้สมปรารถนา ครั้งหนึ่งสมัยที่ผมเข้าเวรกลางคืนอยู่ภายในแดน สิบสอง หรือสถานพยาบาล ซึ่งจะต้องอยู่เวรเป็นผัด ในแต่ละผัดจะมีเจ้าหน้าที่เข้าเวรสองนาย วันนั้นผมจะต้องเข้าเวรผัดที่สอง ตั้งแต่เวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาถึง สามนาฬิกา คู่กับเจ้าหน้าที่อีกนายหนึ่งชื่อเดชา หลังจากเจ้าหน้าที่เวรรับประทานอาหารเย็นร่วมกันแล้ว ต่างแยกย้ายกันไปนอนพักผ่อน เอาแรงอยู่ในมุ้ง ซึ่งกางไว้ในห้องพักเวร จนกระทั่งเวลาประมาณ ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาที เวรผัดที่หนึ่งได้มาปลุกผมและเดชาให้ลุกขึ้น เพื่อเตรียมตัวรับเวรผัดที่สอง ระหว่างที่ผมเดินไปล้างหน้าที่ห้องน้ำ ผมได้มองไปที่ห้องขังเดี่ยวนักโทษโรคจิต ซึ่งอยู่ชั้นล่างของสถานพยาบาลใกล้ที่ทำการแดน เห็นนักโทษภายในห้องขังคนหนึ่ง ยืนพิงลูกกรงด้านหลังของห้องอยู่ ผมคิดว่านักโทษคนนั้นอาจจะยังไม่ง่วงนอน จึงยืนคิดอะไรไปเรื่อยเปื่อยอยู่ข้างลูกกรง ซึ่งเป็นเรื่องปกติที่นักโทษส่วนใหญ่ทำกัน หลังจากผมล้างหน้าเสร็จและแต่งเครื่องแบบเรียบร้อย ผมได้มองไปตรงจุดที่นักโทษคนนั้นยืนอยู่เมื่อสักครู่อีกครั้ง เห็นนักโทษคนนั้นยังยืนอยู่ที่เก่า แต่ว่าการยืนดูเหมือนจะต่ำลงไปเล็กน้อย จึงเดินเข้าไปตรวจดูที่ด้านหลังของห้องขัง ปรากฏว่านักโทษคนนั้นได้ใช้ผ้าขาวม้าผูกคอตนเองกับลูกกรงห้องขัง แล้วนั่งทิ้งตัวย่อเข่าลงไป ซึ่งนักโทษคนนั้นกำลังชักกระตุกโดยไม่มีสติแล้ว ผมจึงพยายามสอดมือให้ลอดผ่านลูกกรงเข้าไป เพื่อยกร่างนักโทษคนนั้นให้ยืนขึ้น แต่ทำได้ไม่ถนัด เนื่องจากช่องลูกกรงมีขนาดเล็ก จึงร้องเรียกให้เดชาและเจ้าหน้าที่เวรผลัดที่หนึ่งเข้ามาช่วยเหลือ เมื่อเจ้าหน้าที่ทั้งหมดมาถึง ผมพยายามที่จะแกะเชือก แต่แกะไม่ออก เนื่องจากนักโทษผูกผ้าขาวม้าเป็นเงื่อนตาย เดชาได้เสนอให้ตัดผ้าที่คอออก เจ้าหน้าที่รุ่นพี่คนหนึ่งได้ยินดังนั้น ก็ได้รีบห้ามผมไว้ ไม่ให้ตัดเชือกอย่างเด็ดขาด สาเหตุเนื่องจาก ถ้ามีการตัดเชือกที่ผูกคอนักโทษให้ขาดออก ร่างของนักโทษซึ่งหมดสติไปแล้ว จะต้องล้มลงฟาดกับพื้นคอนกรีตทันที โดยเจ้าหน้าที่ไม่สามารถยื่นมือประคับประคองนักโทษไว้ได้ ศีรษะของนักโทษอาจกระทบกระแทกกับพื้นปูน ทำให้เกิดบาดแผลแตกหรือเลือดคั่งในสมองได้ หากนักโทษคนนั้นตาย ก็จะต้องส่งศพไปผ่าพิสูจน์ที่สถาบันนิติเวชวิทยา และถ้าผลการชันสูตรออกมาว่า นักโทษมีร่องรอยศีรษะกระทบกระแทกกับของแข็ง เจ้าหน้าที่ที่อยู่เวรทั้งหมดอาจถูกสอบสวน และอาจถูกตั้งข้อหาว่าทำร้ายร่างกายนักโทษจนเสียชีวิต แล้วจับแขวนคอเพื่ออำพรางก็ได้ ซึ่งเหตุการณ์เช่นนี้เคยเกิดขึ้นมาแล้วหลายครั้ง ทั้งๆที่ผู้คุมหวังดีที่จะช่วยชีวิตนักโทษ แต่ผลที่ออกมาจากบาดแผลล้มกระแทกทำให้ต้องสู้คดีกันยาว ถ้าศาลเชื่อว่าไม่ได้ทำก็รอดตัวไป แต่ถ้าศาลเชื่อว่าทำร้ายแล้วจับผูกคอก็ซวยไป ต้องกลายเป็นนักโทษเสียเอง เจ้าหน้าที่รุ่นพี่จึงเตือนให้ผมระวังตัวไว้ วิธีเดียวที่จะช่วยเหลือชีวิตนักโทษคนนี้ให้มีชีวิตรอด คือต้องแจ้งไปยังเวรผู้ใหญ่ เพื่อขอลูกกุญแจมาไขห้อง แล้วเข้าไปช่วยเหลือชีวิตนักโทษภายในห้องขังนั้น การเบิกลูกกุญแจห้องขังของทุกแดนในเวลากลางคืนนั้นค่อนข้างจะยุ่งยาก เนื่องจากเป็นระบบรักษาความปลอดภัยที่เข้มงวด ลูกกุญแจห้องขังจึงถูกเก็บไว้ในกล่องเหล็ก แล้วล็อกกุญแจไว้อีกชั้นหนึ่ง จากนั้นจะนำลูกกุญแจของกล่องเหล็ก ไปเก็บรักษาไว้กับเวรผู้ใหญ่อีกทีหนึ่ง เมื่อมีเหตุฉุกเฉินจำเป็น จะต้องเปิดห้องขังในเวลากลางคืน ต้องแจ้งเหตุผลให้เวรผู้ใหญ่ทราบ ถ้ามีเหตุผลเพียงพอ เวรผู้ใหญ่จึงจะสามารถไขลูกกุญแจออกจากกล่องเหล็กได้ โดยต้องมีการบันทึกไว้เป็นหลักฐาน จากนั้นจึงจะสามารถนำลูกกุญแจไปไขห้องขังได้ โดยต้องมีเจ้าหน้าที่ร่วมกันไปหลายนาย เพื่อเป็นพยานและเพื่อความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ด้วย ซึ่งถือว่าเป็นมาตรฐานการรักษาความปลอดภัยของเรือนจำทั่วโลก ระยะทางจากที่เก็บลูกกุญแจ ถึงห้องขังเดี่ยวนักโทษโรคจิตประมาณ สามร้อย เมตร ใช้ระยะเวลาตั้งแต่แจ้งให้เวรผู้ใหญ่ทราบ จนกระทั่งเจ้าหน้าที่นำลูกกุญแจห้องขังมาถึง รวมระยะเวลาประมาณ สิบห้า นาที ปรากฏว่านักโทษคนนั้นได้ขาดใจตายไปแล้วต่อหน้าผม จึงจำเป็นต้องปล่อยห้อยไว้อย่างนั้น เพื่อรอให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องมาร่วมชันสูตรพลิกศพในวันรุ่งขึ้น นับเป็นครั้งแรกและครั้งเดียวที่ผมเห็นคนผูกคอต่อหน้าต่อตา แต่ผมไม่สามารถช่วยชีวิตเขาไว้ได้ จนกระทั่งรุ่งเช้า ผมได้สอบถามหาสาเหตุการจบชีวิตของนักโทษคนนี้ จากพวกนักโทษที่คุ้นเคยกับคนที่ผูกคอ ทำให้ทราบว่าก่อนที่นักโทษคนนี้จะผูกคอเพียงหนึ่งวัน มีญาติของนักโทษคนนี้มาเยี่ยมที่เรือนจำ ซึ่งก่อนกลับทางญาติได้ฝากเงินเข้าบุ๊กเพื่อให้นักโทษไว้ใช้จ่ายเป็นจำนวนห้าร้อยบาท นักโทษคนนี้ได้พยายามขอเงินจากญาติเพิ่มอีกห้าร้อยบาท แต่ญาติไม่มีจะให้ จึงกลับมานั่งบ่นน้อยใจที่ญาติไม่สนใจเหลียวแล ประกอบกับนักโทษคนนี้มีภาวะทางจิตอยู่ด้วย จึงเกิดความรู้สึกว่าถูกทอดทิ้งจึงคิดสั้น จากนั้นเพียงหนึ่งวันก็จบชีวิตตนเองได้สำเร็จ โดยไม่มีใครไปบอกความกัดกุ้มของนักโทษคนนี้ให้ผู้คุมรับรู้กันเลย อีกรายผูกคอที่ตึกขังเดี่ยวแดนสิบ โดยมีเจ้าหน้าที่พบศพแขวนอยู่กับลูกกรงด้านในห้องขัง เมื่อใกล้จะรุ่งเช้าแล้ว คาดว่าคงจะผูกคอตนเองหลังจากเจ้าหน้าที่เดินตรวจผ่านไป จากนั้นอีกประมาณ ยี่สิบ นาที เมื่อเจ้าหน้าที่เดินกลับมาตรวจอีกรอบ ก็พบว่านักโทษคนนี้ได้จบชีวิตตนเองไปแล้ว ส่วนสาเหตุนั้นทราบว่าเกิดจากญาติของนักโทษ โดยมีญาติมาเยี่ยมนักโทษคนนี้ในช่วงเช้าของวันที่นักโทษก่อเหตุ ซึ่งญาติได้นำเรื่องจากทางบ้านของนักโทษ มาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเมียของนักโทษคนนี้หนีไปมีผัวใหม่ ทิ้งให้ลูกๆต้องอยู่บ้านกันตามลำพัง ลูกของนักโทษคนนี้กำลังเข้าสู่ช่วงวัยรุ่นทุกคน ได้เริ่มออกเที่ยวเตะกลางคืน ทั้งผู้หญิงและผู้ชาย ไม่มีใครสนใจการเรียน ญาติญาติพยายามช่วยกันตักเตือน ก็ไม่มีใครเชื่อฟัง จึงนำเรื่องทั้งหมดมาบอกให้นักโทษคนนี้ได้รับรู้ หลังจากรับการเยี่ยมญาติเสร็จ นักโทษคนนี้ได้นั่งปรับทุกข์ให้เพื่อนนักโทษด้วยกันฟัง ซึ่งทุกคนได้พยายามพูดปลอบใจเพื่อไม่ให้คิดมาก ก่อนขึ้นตึกขัง นักโทษคนนี้ได้บอกกับเพื่อนว่า คงเป็นเวรกรรมของผมที่เคยทำไว้กับคนอื่น แต่ก่อนผมเคยพรากลูกพรากเมียคนอื่นเขา พอผัวเขารู้ ก็แอบไปฆ่าผัวเขาทิ้ง เอาเมียเขามาครอบครอง เมื่อเบื่อแล้วก็ทิ้งขว้างผู้หญิงไป ปล่อยให้ครอบครัวเขาต้องตกระกำลำบาก พวกเขาคงตามมาทวงหนี้กรรมที่ผมทำกับเขาไว้ หลังจากนั้นนักโทษคนนี้จึงได้จบชีวิตตนเองในช่วงเวลากลางคืน รายที่น่ากลัวที่สุด ซึ่งผมเห็นสภาพศพมากับตา เป็นนักโทษชาวต่างชาติถูกขังอยู่ที่ตึกขังเดี่ยว ในช่วงกลางวันก่อนหน้าเกิดเหตุไม่กี่วัน มีผู้มาเยี่ยมเขาในนามสถานทูต โดยไม่ทราบว่าผู้ที่มาเยี่ยมกับนักโทษคนนี้พูดคุยอะไรกันบ้าง จนกระทั่งวันเกิดเหตุช่วงเวลากลางคืน เวรประจำแดนได้เดินตรวจห้องขังทุกห้องตามปกติ ก็พบว่านักโทษคนนี้นอนจมกองเลือดอยู่ จากการมองตรวจสอบในเบื้องต้น เห็นว่าได้เสียชีวิตไปแล้ว จึงรีบแจ้งให้พัสดีเวรและเวรผู้ใหญ่ทราบเรื่อง เมื่อเวรผู้ใหญ่และเจ้าหน้าที่ฝ่ายควบคุมมาถึง ได้ร่วมกันตรวจสอบจากนอกห้องขัง ก็พบว่าประตูห้องขังด้านใน มีการฉีกเสื้อผ้าไปผูกไว้จนแน่น ป้องกันไม่ให้เจ้าหน้าที่เปิดเข้าไปในห้องได้ง่ายๆ จึงต้องปล่อยไว้เช่นนั้น เพื่อรอให้แพทย์จากภายนอก เจ้าหน้าที่ตำรวจ และเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐาน มาร่วมตรวจสอบและชันสูตรพลิกศพในวันรุ่งขึ้น ในช่วงสายของวันถัดมา เจ้าหน้าที่จากหน่วยต่างๆก็มากันครบ ผมร่วมทำหน้าที่อารักขาคนทั้งหมดเข้าไปที่ตึกขังเดี่ยว เมื่อไขกุญแจเปิดห้องขัง และตัดเศษผ้าที่ผูกประตูออกได้แล้ว เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายได้เข้าไปตรวจภายในห้อง ซึ่งนักโทษคนนี้ถูกขังเดี่ยวอยู่เพียงคนเดียว ภายในห้องไม่พบร่องรอยการต่อสู้ หรือร่องรอยการเข้าออกก่อนการเปิดตรวจสอบแต่อย่างใด ที่พื้นห้องพบช้อนสั้นสำหรับกินข้าวตกอยู่ใกล้ศพหนึ่งอัน มีร่องรอยการลับคมที่ขอบช้อน จนสามารถใช้แทนเป็นมีดได้ แต่ก็ไม่คมมากนัก มีคราบเลือดติดอยู่ที่คมช้อนอย่างเห็นได้ชัด จากการชันสูตรพลิกศพพบว่าที่ลำคอมีรอยถูกของมีคมเฉือน จนลึกถึงหลอดลม ลักษณะบาดแผลเกิดจากการเฉือนหลายครั้ง กว่าจะตัดหลอดลมได้ เจ้าหน้าที่ทุกคนต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า ถ้านักโทษคนนี้ถูกขังรวมกับคนอื่น และไม่มีพยานหลักฐานชัดเจนว่าเป็นการทำร้ายตนเองเช่นนี้ แทบไม่น่าเชื่อว่าชาวต่างชาติคนนี้จะใจเด็ดเฉือนคอตนเองได้ถึงขนาดนี้ จากการสอบถามนักโทษที่ถูกขังเดี่ยวอยู่ห้องใกล้กัน ได้ความว่าในช่วงดึกมีเสียงคล้ายของหนักหล่นกระแทกพื้น แล้วก็เงียบไป ไม่มีเสียงร้องหรือเสียงดิ้นรนให้ได้ยินเลย จนผ่านไปสักพักจึงมีเจ้าหน้าที่เวรตรวจเจอ แล้วมาสอบถามว่าได้ยินเสียงอะไรบ้างไหม แต่ก็ยังไม่รู้ว่าเรื่องอะไร เพราะเจ้าหน้าที่เวรไม่ได้บอก แล้วมาทราบว่าเพื่อนนักโทษทำร้ายตนเองจนตาย เมื่อมีการสอบสวนผู้อยู่ใกล้เคียงแล้ว เจ้าหน้าที่ตำรวจและแพทย์สันนิษฐานว่า ผู้ที่มาเยี่ยมครั้งสุดท้าย คงนำเรื่องไม่ดีจากทางประเทศของนักโทษมาบอกเล่า ทำให้นักโทษรายนี้เกิดความเครียด และกลุ้มใจหนักที่ไม่สามารถบินกลับประเทศไปได้ จึงตัดสินใจนำช้อนที่กินข้าว ทุบด้ามให้แบนลงหน่อย แล้วลับคมกับขอบปูนฐานส้วม หรือที่ในคุกเรียกกันว่าบล็อก จนมีความคมเหมือนมีด แล้วกัดฟันปาดคอตนเอง แต่เพราะมีดที่ทำขึ้นไม่คมมาก จึงต้องเฉือนหลายครั้ง นับว่านักโทษชาวต่างชาติคนนี้ใจเด็ดมาก ถ้าผมไม่เห็นกับตา ผมก็คงไม่เชื่อเช่นกันว่า จะมีคนกล้าทำกับตนเองเช่นนี้ได้ มีอีกรายพยายามทำร้ายตนเอง ด้วยการใช้มีดใบเล็กที่มีอยู่ในกรรไกรตัดเล็บ แทงเข้าที่หน้าอกและท้องของตนเองประมาณ สี่ห้า แผล จนเลือดไหลโทรมกาย แต่เพื่อนนักโทษและเจ้าหน้าที่ที่เห็นเหตุการณ์ได้ช่วยกันแย่งมีดในมือไว้ได้ นักโทษรายนี้จึงไม่ถึงตาย เพียงแค่บาดเจ็บเท่านั้น เมื่อสอบถามสาเหตุก็ได้ความว่า กลุ้มใจที่ญาติของตนเองไม่ยอมมาเยี่ยมเลย จดหมายไปหาญาติก็ไม่ยอมติดต่อกลับมา จึงไม่อยากจะมีชีวิตอยู่ต่อไป ที่จบชีวิตตนเองอย่างแหวกแนวหน่อย ก็คือนักโทษรายนี้ ซึ่งแดนแปดในอดีตมีต้นโพใหญ่ต้นหนึ่ง ที่นักโทษและเจ้าหน้าที่ให้ความเคารพกราบไหว้บูชา วันเกิดเหตุมีนักโทษคนหนึ่ง ปีนขึ้นไปอยู่บนยอดของต้นโพ โดยนั่งเหม่อลอยอยู่ที่คบไม้ เมื่อเจ้าหน้าที่เห็นเช่นนั้น จึงร้องตะโกนเรียกเพื่อให้ปีนกลับลงมา แต่นักโทษคนดังกล่าวยังคงนั่งเหม่อลอย ไม่มีการตอบสนอง เจ้าหน้าที่จึงให้เพื่อนนักโทษปีนขึ้นไปหาเพื่อนำตัวลงมา แต่ก่อนที่จะปีนเข้าถึงตัว นักโทษคนนี้ได้มองลงมาข้างล่าง เจ้าหน้าที่จึงบอกว่าให้ลงมาคุยกันข้างล่างกันดีกว่า นักโทษคนนั้นตอบกลับลงมาว่า ผมลงก็ได้ครับหัวหน้า พร้อมกับพุ่งเหลาลงมา เอาหัวกระแทกพื้นปูน จนหัวกะโหลกแตกกระจาย ตายสนิท สาเหตุเกิดจากความคิดถึงบ้าน และอยากออกจากคุกไวๆ ในเวลาต่อมา ต้นโพดังกล่าวได้ถูกตัดทิ้ง และทางแดนแปดได้ถูกตัดออกให้เล็กลง เพื่อใช้พื้นที่ในการทำแฟลตของเจ้าหน้าที่เรือนจำ สรุปแล้ว สาเหตุการจบชีวิตตนเองของนักโทษภายในเรือนจำส่วนใหญ่ เกิดมาจากญาติของนักโทษนั่นเอง ซึ่งชอบนำเรื่องไม่ดีภายนอกเรือนจำมาบอกเล่าให้นักโทษฟัง หรือไม่ก็ขาดความดูแลเอาใจใส่ในตัวนักโทษที่ดีพอ จนทำให้เกิดการคิดสั้น การป้องกันไม่ให้นักโทษคิดสั้นนั้นทำได้ไม่ยาก ซึ่งญาติของนักโทษต้องให้ความร่วมมือป้องกันด้วย จะใช้เฉพาะกำลังของเจ้าหน้าที่เรือนจำคอยดูแลให้ทั่วถึงทุกคนนั้นคงทำไม่ได้ เนื่องจากกำลังของเจ้าหน้าที่กับนักโทษมีอัตราส่วนห่างกันมาก ทำให้การดูแลและรู้ข้อมูลส่วนตัวของนักโทษได้ไม่ทั่วถึง ดังนั้นควรจะนำแต่สิ่งที่ดีๆ มาบอกเล่าให้ตัวนักโทษได้รับรู้ อย่าได้นำเรื่องไม่ดีภายนอกเรือนจำ โดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวของนักโทษ มาบอกให้นักโทษได้รับรู้ เพราะโดยปกตินักโทษทุกคนต่างก็มีความเครียดกันอยู่แล้ว หากญาตินำเรื่องไม่ดีทางบ้านมาบอก ความเครียดและความกลุ้มใจต่างๆ จะปะทุขึ้นมา จนเป็นสาเหตุทำให้คิดสั้นได้ หากนักโทษขอเงินเพื่อไว้ใช้จ่าย แต่ญาติไม่มีเงินจะให้ ก็ควรจะให้เหตุผลที่ดีกับตัวนักโทษ ถึงสาเหตุที่ไม่สามารถให้เงินไว้ใช้จ่ายได้ และควรให้ความหวังต่อนักโทษว่าจะไม่ทอดทิ้ง หากญาติไม่มีเวลามาเยี่ยม ไม่ว่าสาเหตุใดก็ตาม ควรจะหมั่นเขียนจดหมายมาให้กำลังใจกับตัวนักโทษ เพื่อที่เขาจะได้รู้ว่า ตัวเขายังไม่ได้ถูกญาติพี่น้องทอดทิ้ง เมื่อนักโทษมีกำลังใจในการต่อสู้ชีวิตที่จะต้องชดใช้กรรมที่ทำไว้ การจบชีวิตตนเองภายในเรือนจำย่อมจะไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนครับ ก็เป็นอันจบเรื่องเล่าของผมไปอีกเรื่องหนึ่ง หากฟังแล้วถูกใจ ก็ขอให้ช่วยกดไลค์ให้ผมด้วย แล้วแชร์กันต่อไป เพื่อให้คนอื่นได้รับฟังกันบ้าง สำหรับผู้ที่เพิ่งได้รับฟัง แล้วสนใจที่จะติดตามรับฟังเรื่องเล่าของผม ก็ขอให้ท่านสับตะไคร้เป็นท่อนเฉียง หั่นข่าและเด็ดใบมะกรูด ทุบพริกขี้หนู นำไปใส่รวมกับไก่บ้านในหม้อ ใส่น้ำลงไปสักสองถ้วยตวง เติมน้ำปลา ซอสถั่วเหลือง และผงปรุงรสลงไปอย่างละหน่อย ระวังเค็ม ต้มด้วยไฟกลางจนเดือดพล่าน แล้วหรี่เป็นไฟอ่อน ต้มเคี่ยวต่อไปจนน้ำเกือบแห้ง ชิมดูว่ารสชาติถูกใจหรือไม่ แล้วเติมเครื่องปรุงเพิ่มตามต้องการ มันคนจนน้ำแห้งจึงปิดเตา แล้วตักใส่จาน ท่านก็จะได้ไก่บ้านรวนตะไคร้ไปทานอีกหนึ่งเมนูแล้วครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ